หนาวหนาวเอาแบบหนาวหนาวแต่หนาว และมีกลิ่นหอม แล้วก็ไม่หนาวมากเกินไป แล้วก็ไม่ถึงหนาวตาย และเป็นสิ่งที่ปลอดภัยในอากาศอำเภอนาจะหลวย เป็นแบบหนาวหอม หนาวเย็นๆตอนเย็น เป็นอากาศสดชื่นแจ่มใส และความมหัศจรรย์ที่ทะเลเก่า แบบตัดแล้วแตกหน่อเหมือนแต่งกิ่งเป็นรากแก้ว ศาสนามหัศจรรย์ดีแชมป์นราธรมีจำนงเวอร์ชันที่หนึ่งแชมป์ A บวกบวกข้อมูลชื่อดีแชมป์นราธรมีจำนง สมาธิโหมดเซียนฟีนิกซ์โซเพอร์เฟกต์ออโต้ดีเยี่ยมเวอร์ชันวิชาผลิตแผ่นดินโซบับระบบออโต้อัตโนมัติปลุกเสกพิเศษอีกขั้นหนึ่งวิชาโซโลกัน มั่งมีสีสุขเพ่งพาหารือธุรกิจสมาธิโหมดเซียนฟีนิกซ์โซเพอร์เฟกต์ออโต้ดีเยี่ยมโซโลกันดีเยี่ยมสาธุเป็นระบบออโต้อัตโนมัติปลุกเสกพิเศษอีกขั้นหนึ่งอานุภาพเหล็กไหลเซราแชมเปี้ยนดีเยี่ยมสาธุ